เจนนี่ BLACKPINK รู้สึกผิดต่อบริกรรุ่นใหญ่ เกิดเหตุวุ่นกลางสนามบิน เมื่อเร็วๆนี้ BLACKPINK ได้แสดงคอนเสิร์ตในปารีส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ World Tour Born Pink ของพวกเขา หลังจากจังหวัดจันทบุรีคอนเสิร์ต เจนนี่ก็บินกลับมาที่สนามบินอินชอน ในวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมทันที ระหว่างอยู่ที่สนามบิน เจนนี่ทักทายแฟนๆ และนักข่าวที่รออยู่ แม้กระทั่งรับของขวัญจากแฟนๆ ทุกครั้งที่เธอได้รับของขวัญ ไอดอลหญิงจะแสดงความขอบคุณด้วยการก้มศีรษะ แม้จะมีเที่ยวบินที่ยาวนาน แต่เธอก็สื่อสารและโต้ตอบกับแฟนๆ ด้วยรอยยิ้ม ขณะที่เจนนี่เดินไปที่รถของเธอ แฟนสูงอายุคนหนึ่งถือป้ายขนาดใหญ่เดินเข้ามาหาเธอ และอยากได้ลายเซ็นของเจนนี่ แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่อนุญาต ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย และขัดขวางแฟนคลับอีกครั้ง บ้าน เจนนี่ ขอโทษแฟนคลับสูงวัยคนนี้สำหรับการตอบสนองของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แม้ว่าการกระทำของแฟนๆ จะค่อนข้างกระทันหันก็ตาม ไอดอลสาวก้มศีรษะของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยท่าทางกระวนกระวายใจ แสดงการขอโทษอย่างจริงใจและถามคนรอบข้างว่าเธอควรทำอย่างไร เป็นที่ทราบกันดีว่าแม้ว่าสมาชิก BLACKPINK สามารถรับของขวัญจากแฟนๆ ได้ แต่พวกเขาไม่สามารถให้ลายเซ็นได้เนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัย